ทำยังไงให้ไม่ท้อแท้เมื่อชีวิตเจอปัญหา ครูผ่านชีวิตยังไงตอนเจอปัญหา เนี่ยแหละ เพราะครูฝึกใจของครูอะค่ะ ให้เข้าใจว่าปัญหามันต้องเกิดอยู่แล้ว มันต้องเกิดใครที่เข้าใจว่าฉันไม่อยากมีปัญหาแปลว่าคุณกำลังหลอกตัวเอง คุณกำลังไม่จริงกับชีวิต ปัญหามันก็ต้องเกิดเกิดก็เกิด แต่ครูฝึกให้ใจของครูไม่ปรุงแต่งต่อไปมากกว่าที่มันควรจะเป็น ครูฝึกจิตของครูให้เห็นว่าอ๋อนี่คือปัญหา สมมติว่ามีคนมาพูดไม่ดีถึงเราเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว ความทุกข์เกิดขึ้นแล้วครูดูความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจ แล้วครูก็ดูว่าความทุกข์ที่มันเกิด แล้วมันก็หาย มันก็ดับมันไม่ได้อยู่กับครูตลอดเวลา แต่ปัญหาก่อนหน้านี้คือพอทุกข์ปุ๊บเราเอาไงดีอีนี่มึงด่ากูทำไมต้องด่ากูทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมชีวิตฉันต้องเจอแต่คนมาใส่แล้วเราปรุงเข้าไปทุกเดียวไม่พอยังไม่ทันหายคุณใส่ทุกใหม่ทุกใหม่เป็นพิการซ้ำซ้อนเข้าไปแบบนี้ เพราะเราไม่รู้จักการทำงานของจิตใจของเรา ฉะนั้นรู้จักจิตตัวเองก่อน พอเรารู้จักจิตตัวเองได้ เราจะควบคุมจิตตัวเองได้ เออ คุณจะตั้งเป้าได้ชัดเจน คุณจะมีการสื่อสารที่ดี คุณจะแก้ปมในตัวเองได้ มันเกิดจากตรงนี้ทั้งหมดเลยอะ